สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official คือเก่า นะครับ มาเบิ่งบรรยากาศในห้องซ้อมพี่น้อง ซ้อมลำของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในท้องเรื่อง นามาไปแล้วแก้วนามาไปแล้วพุ่น สวัสดีครับพ่อปัญญา พ่อปัญญาได้รับบทหยัง บ่ปีนี้บ่เปลี่ยนมาเป็นแม่พญา แม่พญาหนีล่ะ <laughs> แก้วนามาเนาะ ศิลปินหลายต่อหลายตอนนี้นะครับกำลัง จูจ๋าหาแลนกำลังซ้อมเข้มข้นเลยพี่น้องนะครับกำลังซ้อมแบบ ผู้ลังคนกะบ่ทันได้บทได้บาทผู้ลังคนก็บ่ทันได้ก่อนลำอยู่เพราะว่าเพิ่งซ้อมแรกๆ เอาอีกแล้วแนวขี่จากตัวนี้ พี่กินบักสมดีแท้ พี่กินบักสมดีแท้ ฮะ ท้องบ่มีพอ ขี้กระตือกบ่เฮ็ดจังได๋ โอ้ยตาย นางเอกปันปันเขากินว่ากินบักข้อถ้าบ่ปอกเปลือกมันยังอิ่มเร็วมันว่าน่ะ ต้องเลือดในพร้อมเด้อ
เสียเปรียบหมู่
เลือดในพร้อม
อันกินผู้เดียวจังกินเปียงเนาะ
กินเพื่อ
หลายคนกินแต่ในยันเสียเปรียบ
ว่า นางเอกปันปันพาหมู่กินบักข้อพี่น้อง
พระเจ้าภูวดลได้แต่งแผนให้พระปิ่นทอง
เอามาเบิ่งฉากต่อไป
พระปิ่นทอง หนีไปหาพระธิดาทัศมารีที่เมือง
ครับ
แก้วมณีหูข่าว
พระเอกนนท์ก็มาอยู่ในฉากนี้เลย พระเอกเป่า
แก้วมณี
นางเอกอ๋อมแอมนะครับ
บ่เสือลองบ่
ผู้ซ้อมก็ซ้อมไปเลย นางเอกแก้วนามาก็กำลังเข้มข้นอยู่พี่น้อง กำลังเข้มข้นกำลังย่ำหนังสืออยู่ <laughs> นะครับ ฝากแฟนคลับวิสุสายใยด้วยนะครับทั้งนี้
ครับผมฝากเลยด้วยค่ะ
เอาสิฝากหน่อยฝากหลายก็แล้วแต่ ฝากหน่อยฝากหลาย
คนนั่นล่ะฝากหลายอยู่
ฝากเบิดสุคนนะ <laughs> เป็นจังไดกดดันบ่ปีนี้แก้วนามา กดดันบ่
ยากกว่าทุกปี
ยากกว่าซุปี
ถ้าว่าเป็นเล่นประตูเนี่ยผู้ใดอยู่หันถ้าว่าเล่นโกมันบ่เป็นนางเอกก็อีกแบบนึงเล่นโกกับผ่านมาแล้วพี่กายบัดนี้ปีนี้เป็นพี่บ้าเด้อ
แล้วบัดนี้ฉากเฮ็ดแขวซวกสิเฮ็ดจังไดเอา
ผู้ฟังเอ
วาดเอา
๋ย
ฮะ
ปิ่นเอาเมียซ่อนเป็นนางอยู่กลางป่
วาดเอาถ้าใส่เอามันสิล่ำบ่ได้
บ่ไปซื้อแขวซวกมาใส่บ่
า มีแก้วหน้ามาพาพี่ไปแอบนาง
โอ้ยมันกอดออกกอดเขายากโพดเวลาล่ำวาดเอา
ลำก็สิบ่เป็นความนี่ละ
มาได้สาวงามบ้าน
สมมุติว่าแขวซวกสิลำจังไดเอา
เทพี
คันแขวซวกอ่ะ
ใจแก้วเอ้ยเป็นไร
แก้วมานี่เป็นเมียอยู่หลายเหลือใจ
<laughs>
อยากเอานางเมื่อไว้ไปเป็นสะใภ้พอ ที่นามานั้นบ่ให้มันดิ้นนอกสักตาย แก้วมณีเอ้ย
แล้วในหัวใจ
เจ้าจังสมคู่อายลูกไส้พอผู้วดล หญิงอยู่ในเมืองคนว่าบ่มีงามปานเจ้า ว่าบ่มี งามปาน
นี่ครับมาดพระเอกนะครับลำเพลินแซ่บๆพี่น้อง
แก้วมณี เจ้าฮู้ตัวบ่
ปีนี้อีพ่อได้รับบทหยัง ปีนี้อีพ่อได้รับบทหยังอีพ่อ
งดงาม
นอน <laughs> เอามาซ้อมนำเขาสิบ่ได้ลำอยู่เตียว
บ่มาซ้อมทุกปี
ซ้อมซื่อๆซ้อมซื่อๆแต่บ่ได้ลำ
เขาเจ้าก็บ่ให้ลำนะ เขาเจ้าว่าเฒ่าแล้ว
เว้าเป็นตาหน่ายแท้ มาซ้อมแล้วก็ไปนอนวันนี้แม่น
บ่เคยเว้าบ่เคยสนใจผู้ใด ที่อ้ายหนีจากบ้านจากเมือง ก็ย้อนว่าอีสาวชาวบ้าน
ฝากแฟนคลับหลายๆท่านนะครับแฟนคลับพี่สุสายใยแฟนคลับพ่อยุทธแฟนคลับพี่อังเปาแฟนคลับ น้องออมแอม นะครับแฟนคลับเบาวัดศิวดล แล้วก็แฟนคลับของสุผู้สุคนศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำเด้อ นะครับฝากช่องพ่อนัน ลำเพลิน Show Official นำ
แก้วมณี ให้แก้วมณีอยู่นำกันให้สากล ไอ้สิครับไปบ้านไปเมืองไปบอกพ่อ
เดี๋ยวไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบเหมือนเดิมมาแหละเราก็ซ้อมของเราไปเรื่อยหลังจากนี้หลังจากที่วัดส่งคำพูดมา บอกว่าแก้วมณี เจ้าคงว่าตั้งแต่เกิดได้ไงมาที่เมื่อกี้ว่าเพื่อนมันว่าเมื่อกี้ว่าเพื่อนแก้วอีแก้ว หนูก็อมยิ้มหรือหันไป ให้เพื่อนมีอะไรเล่นด้วยแต่มันจะขึ้นคำว่าดีๆเสียงพรรณนาเฮา ใจเฮามาเปื่อเปิ้นอยากหัวเตอหัวเตินแต่บังเอิญคิดไปเก็บไปมันมีก่อนรับเลยลูก ไม่เป็นไรแต่มันก็ เป็นตุ้มตัวก็ได้ที่ตอนรับก็ได้เนาะเป็นตุ้มตัวก็แต่ว่าเล่นมันได้ วันนี้ไม่ต้องรีบเอาแต่ละบทให้มันเนียนๆแล้วทุกคนได้เล่นด้วยกัน แล้ว ในฉากนี้เด้อ ก็คือหลังจากนี้เขาคุยกันแล้วมันพ่ออาจจะได้มอบธรรมรงค์ให้เนาะ
ครับ
ก่อนที่มอบธรรมรงค์แต่ในนี่พ่อเขียนไว้บ่ผมบ่ได้เบิ่งเลย
มี
มียันบ่มีมอบ
นักบอลลูก
บอกว่าท่านหอด
เอาแผนไว้
ว่าพ่อแล้วได้อ่านก็เลยถามก็เลยเข้าใจบทตะวันจังบอกกัน
เออเนี่ยเอาแผนให้ฉากนี่ล่ะ
วางแผนฉากนี้เห็นบ่ สิเดินทางกันบ่ ในสิเดินทางก่อนที่มันจะเข้าเดี๋ยวบอกเตือนทั้งซุมนี้นะให้ซุมนี้เป็นผู้เตือนสติ เป็นผู้เตือนสติปิ่นแก้วมาอยู่นี่กันโดนแล้วพระองค์ นั่นบ่ เขาต้องไปตามคำที่ เสด็จพ่อน่ะสั่งไว้ที่พระองค์ เพราะว่าเธอต้องมีภารกิจที่ต้องเดินทางไป เมืองพมทัตอยู่เด้ แต่ว่าผ่านมาอยู่นั่นนั้น แก้วมณีนี่ โดนแล้วให้ผู้นี้เป็นมีคำบอกเพื่อสิเตือนสติเธอแหละจะไปสั่งไล่จะคอยมอบแหวนให้ พ่อไม่ได้อ่านเรื่องนะแต่ว่า เสริมในเรื่องเพื่อที่จะเข้าใจกันเฉยๆตามนั้นเนาะพ่อคุณเนาะ เออ เอามันเข้ากันแล้วลูก
จบก่อนจะหาคำเสริม
เรียนจะหาคำเสริมเอาเสริมที่เรานี่แหละเออคุยกันไปแล้วก็ เสริมมันได้
ไปจังซี แก้วมณีอยู่น้ำตาน้ำยายสามขาไอ้สามคอนไอ้สิกลับไปบ้านไปเมืองไปบอกพ่อกับแม่แล้วสิจัดขบวนเสนาอำมาตย์มารับให้สมเกียรติ
นี่เราก่อนที่จะขึ้นคำพูดนี้ให้ทหารเนี่ยเตือนก่อน เตือนว่าพระองค์
นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านกลอนลำนะครับแล้วก็เดินเรื่อง มันสิได้คล้องมันสิได้คล้องจองกัน
เพราะว่าเธอสิมุ่งหน้าไปเมืองของพระประธานไปหานางทัศมาลี
ประมาณนี้ครับ
แมนแต่เคยลืมบอกไงว่าความหักความหลงน่ะ
สั่งแก้วมณีมา สิเดินทางกลับไป เพื่อที่สิมารับ ให้เสนาอามาตย์ให้ฟังยังมารับให้
แมนแต่ขณะก่อนที่สิออกคำนี้
ครับสมเกียรติ
พ่อนี่ปั๊บ
พระองค์พระองค์
ให้ไปหานางทัศมาลี
แมนบอกค่อยๆ
นางทัศมาลี
ทัศมาลีทัศมาลี
ธิดาทัศมาลี
ธิดาทัศมาลีเป็นลูกเจ้าเมืองเลย
เอาซุ่มล่ำกับล่ำซุ่มกินบักข้อก็กิน
เอาไม่ได้ก็ลูกเอาไม่ได้จะถามฉากนี้มันได้เป็น
ถ้ากินเบิดนี่คิดว่าสิเป็นจังไดเนี่ยกินผู้เดียวเนี่ย
เป็นพ่อพญาก่อน
บ่กลับมาเป็นแม่พญาตัว
พอพญาอยู่แต่ว่าอยู่ของน้ำด้วยอยู่ไสนี่ค่อยว่ากัน
สวัสดี
พี่น้อง
มันมาสมจัดมาเป็นหยัง
ก็ต้อง ไอ้กินแล้วก็แกะในมันเฮ็ดตุ่มหูตัวบัดนี้
มันบอกว่า ของสมบันเฮานี่ มันมีวิตามินซีหลายเท่าของ ที่เฮาเคยกินเขาบอกว่า
ฟังหมอมันปั่น
ต้องหมอนะหมอ
หมอเป็นปั่น
เขาบอกว่าเป็นยายุทธนะกินแล้วเฒ่ายาก
คำท่านจะกินข้าวกินแต่บักข้อ
เราบ่เฒ่าเชีย
ไม่ได้กินอะไร
บอกเราบ่เฒ่า
เอาละคำสั่งก็จะกินข้าวต่อไปกินแต่บักข้อน่ะจังสิบ่เฒ่า
กินอะไรบ้าง
เพราะว่าพวกหักเขาได้เขาหักของเขา เนาะแต่เราพูดเยอะๆ
เอ้าฉากนี้ฝากไว้สักนิดแล้วพี่น้องเด้อฝากติดตามนะครับเรื่อยๆมีคลิปดีๆมีคลิปเด็ดๆก็สิเฝ้าอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้ติดตามคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไป